หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เราก็มารับชมในเหรียญที่ชื่อว่า Book of Meme วันนี้จะไม่ได้เป็นการวิเคราะห์นะครับ เรื่องของโครงสร้างของเหรียญ แล้วก็เรื่องของการประเมินเหรียญ เพราะว่าเราได้ทำไปคลิปก่อนหน้าแล้ว เราก็ไม่น่าจะสำคัญอะไร เพราะเป็นแค่เหรียญปั่นธรรมดา จริงๆอะนะครับ มันจะควรจะไปอยู่ในคอนเทนต์เดียวกับฝั่งของ Sol หรือ Solana นะ แต่เผอิญเนี่ย ถ้าเกิดผมทำคอนเทนต์เนี้ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่าคนจะไม่ดูนะครับ คนจะดูเหรียญที่มันเก่าๆ เหรียญตัวเล็กๆ เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมก็ให้ไว้ประมาณนี้นะครับ เอาแหละนะครับ เราพูดถึงเหรียญ Book of Meme หรือ หรือ Bome นะครับ ตัวนี้ก็สะกดด้วย B O M E ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองเก้าสาม แล้วในสัปดาห์ที่แล้ว มีการเข้าไปกระดาน Binance นะครับ อย่างรวดเร็ว ทั้ง spot ทั้ง future ตอนแรกบอกจะเข้าแค่ future ตอนหลังๆเข้า spot ไปด้วยเลยนะครับ คือเข้าอย่างเต็มที่เลย ฉะนั้นเหรียญตัวนี้มันมีอะไรให้ปั่นต่อแน่นอนนะครับ แล้วก็การปั่นเนี่ย ดูท่ารีบร้อนรีบลนด้วย ไม่เหมือนกับ วิฟ นะครับ หรือ Dog with Have อ่ะ ที่ปั่นเป็นระยะเป็นช่วงๆนะครับ ฉะนั้นมันน่าสนใจมาก เราเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของโครงสร้างของเหรียญเนาะ มันก็ไม่น่ามีประโยชน์อะไร เรารู้ว่ามันเป็นการปั่นแหละ แล้วอุปทานนะนะครับ มันก็ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านเท่านั้นเองนะครับ ใกล้เคียงกับ เอ ดี เอ กับ เอ็กซ์ อาร์ พี ฉะนั้นเหรียญตัวนี้มีโอกาสจะถึง หนึ่ง ดอลไหม ผมว่ามีนะครับ มีสูงมากๆ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกที่มันเปิดตัวแล้วเข้ากระดานเนี่ย Binance มันก็ขึ้นมาเป็นอันดับร้อยละนะครับ เดี๋ยวหน้าที่ของพวกเรานะครับ ก็คือตามเข้าไปเก็บสักพันสักหมื่นเหรียญนะครับ ถ้าเกิดจะเก็บเอาไว้เนี่ย ผมก็คิดว่าเหรียญเนี่ยน่าจะ ถ้าเกิดพูดถึงการปั่นระยะสั้นอ่ะ ใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์ก็น่าจะเริ่มเทขายแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ายังไงมันก็ไปต่อแหละ แต่การไปต่อของมันอ่ะ ที่จะเกินไปสักหนึ่งดอลลาร์เนี่ย มัน มันไปยากแล้วนะครับ คล้ายๆกับ Dog with Have นะครับ ที่ไปประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์ เกือบ สาม ดอลลาร์ แต่ก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่า หนึ่ง คือด่านที่จะเข้ากระดาน Binance มันผ่านไปแล้ว มันต้องเข้าเข้า Robinhood ต้องเข้า Coinbase นะครับ เนาะ ก็ส่วน Book of Meme ก็น่าจะประมาณนี้ คือเข้า Binance ไปแล้ว ก็รอ Robinhood Coinbase แล้วกระดานอื่นๆที่ยังไม่ได้ list นะครับ ดังนั้นการปั่นของมันเนี่ย ผมว่าปั่นไปได้เยอะนะครับ เพราะว่าก่อนเข้ากระดาน Binance ก็สูญหายสองตัวอย่างรวดเร็วนะครับ เพียงเวลาแค่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเหรียญตัวนี้ถ้าว่าไปน่าสนใจไหมในการปั่น เราพอที่จะเอาข่าวหลายข่าวเนี่ยมาประกบกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคดีของ เอฟ ที เอ็กซ์ ในปีนี้คดีของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สาม ครั้งใหญ่ๆที่เราพอรู้นะครับ หนึ่งคือปลายเดือนมีนาคมนี้ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กับอีกคดีหนึ่งก็คือประมาณเดือนเมษายน คดีของอ่าในปลายเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ก็มีการสรุปคดีไปแล้วว่าแซมแบงค์แมนฟรีเนี่ยจะต้องติดคุกนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เพราะว่าอ่าเหมือนกับไปโกงเงินเขามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปแบบยืมเงินโกงเงินแล้วก็เอาเงินของลูกค้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงอ่าการเปิดหน้าม้าของฝั่งของเอเชียด้วยนะครับ เป็นการคดีการฉ้อโกงนะ เรื่องของแซมแบงค์แมนฟรีเนี่ย ก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งคือตอนเดือนเมษาอันนี้หนักนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นสงครามระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการให้เงินสนับสนุนของฝ่ายของพรรคการเมือง ก็น่าจะให้ทั้งสองฝั่งแหละ เอฟ ที เอ็กซ์ อ่ะนะครับ ตั้งแต่สมัยทรัมป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ามันต้องต้องปั่นแน่นะครับ ส่วนตัวของโซหรือโซโลนาเนี่ย มันก็จะเป็นเหรียญแม่แรงใหญ่เนาะ ฉะนั้นมันก็จะมีอยู่สามช่วงนะครับ เมษา พฤษภา มิถุนา พักแค่เดือนเดียว เดี๋ยวเดือนมิถุนาก็จะมีคดีใหญ่อีกนะครับ แต่อาจจะเป็นคดีของวงในของ เอฟ ที เอ็กซ์ อันนี้เราว่ากันนะครับ ก็จะไปสรุปคดีไหน แต่สิ่งที่น่าสนใจคือข่าวพวกนี้คาดว่าน่าจะเอาโซโลนาเนี่ยขึ้นประมาณ ห้าถึงหกร้อย ดอลลาร์แน่นะครับ ในระยะเวลาแค่สามเดือน นะครับ ดังนั้นผมว่าปั่นแน่นะครับ โซโลนาจะไปไกลมากๆ ตอนนี้ก็สองร้อยสิบดอลลาร์นะครับ แล้วก็เตรียมไปต่อแบบยาวๆแน่นอนนะครับ ห้าถึงหกร้อย ดอลลาร์ นะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ต้องมาดูด้วยกันนะครับ ว่า มันจะมันจะปั่นไปถึงไหนเนาะ ฉะนั้นผมว่าถึงแน่นะครับ แล้วก็ การปั่นเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ ไม่กี่เหรียญนะครับ ที่ทาง วงในเขาเล่นนะครับ หนึ่งก็คือเหรียญจุ๊บหรือจูปิเตอร์ แล้วก็เหรียญที่ชื่อว่า Pi Network นะครับ ณ ตอนนี้นะ เหรียญ Sol เหรียญ Bonk นะครับ แต่ Bonk เนี่ยผมว่าน่าจะต้องรอกัน ตลาดกระทิงปีหน้า นะครับ เพราะว่าเหรียญ Bonk เนี่ยมัน มันขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับ แล้วก็ มันให้ผลตอบแทนสูง ในช่วงนี้ เม็ดเงินยังไม่ได้เข้ามาในตลาดคริปโตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก เข้ามาเฉพาะในฝั่งของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ดังนั้น การเล่นเนี่ย ก็เล่น long เล่น short ธรรมดานะครับ ตามสมญานามของ เอฟ ที เอ็กซ์ อยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งคือ Book of Meme เนี่ย จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องถูกปั่น นะครับ เพราะมันปั่นง่ายเนี่ยอุปทานแค่หมื่นล้านนะครับ พอที่จะเป็นไปได้ว่าจะไปถึงหนึ่งดอลนะครับ เราก็พอรู้ว่าเม็ดเงินมันขนาดไหน นะครับ คนปั่นน่ะ มีเส้นมีสายขนาดไหนที่จะพอปั่นได้ ฉะนั้นภายในสามเดือนนี้ นะครับ ไม่เกินสี่เดือน เหมือนคล้ายๆวิปตอนเปิดมาคือเดือนประมาณ พฤศจิกากับตุลานะครับ พอหลังจากปีใหม่ก็เข้าหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับ ใช้เวลาแค่ สามสี่ เดือนเท่านั้น ตัวนี้ไม่น่าพลาด สามสี่ เดือน น่าจะใกล้ถึงหนึ่งดอล ฉะนั้นคุณต้องมีไว้นะครับสำหรับเหรียญนี้คือเป็นเหรียญ ยอดแห่งการปั่นเลย เอาไว้สักถึงหนึ่งดอลนะครับ แล้วเราก็มาว่ากันผมว่าราคาเนี่ยน่าจะไปไกลมากๆนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาตัดสินด้วยกันนะครับ ว่า เหรียญเหล่านี้ ที่ผมว่าเนี่ย มันจะ เอามาผนวกกับข่าว แล้วมันจะเป็นการปั่นตรงนี้พอดีหรือเปล่า นะครับ แค่เราพลาดเรื่องของบ้องไป นะแต่ส่วนตัวผมไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับ คือถือสปอตไปเถอะ สักพันหมื่นเหรียญ ผมว่าคุ้ม นะครับสำหรับตัวนี้คือเป็นการปั่นระยะสั้น ก็ ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี เรามีกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ตัวของเหรียญ Bonk Sol นะครับ เหรียญของตระกูลของ Solana เนี่ย ก็จะไปอยู่กลุ่มนั้นนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แล้วผมก็ขอโปรโมท หลักสูตรเหรียญต้นน้ำ ใครสนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะ เพราะหลักสูตรเหรียญต้นน้ำก็มีไว้สำหรับการหาการซื้อเหรียญต้นน้ำนะครับ ใคร อยากจะรู้เพิ่ม ก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ค่าคอร์สประมาณ สองพัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แจ้งเอาไว้ว่า มาติดตามด้วยกันนะครับสำหรับตัวของเหรียญต้นน้ำผมว่าอนาคตไกลแน่นอนนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับสำหรับวันนี้เหรียญ Book of Meme หรือ Bome จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้